สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ลุยชนข่าวช่วงหนึ่งกับผมพุทธอภิวรรณ
ดิฉันจิตดีสีดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องการเตือนเกี่ยวกับฟ้าฝนก่อนนะครับแล้วก็9จังหวัดที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักและตอนนี้ที่หลายคนกำลังกังวลคือเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมนั่นแหละนะครับคือล่าสุดเลยเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยากำลังพูดถึงพายุตัวหนึ่งก็คือพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาเคลื่อนเข้าสู่เวียดนามเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่6กับวันที่7และหลังจากนั้นเนี่ยจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันและจะเข้าสู่บ้านเราเนี่ยก็คือวันนี้คือวันที่7เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องน้ำที่ต้องเตือนเพราะตอนนี้หลายจังหวัดฝนตกแล้วก็น้ำท่วมแล้วแต่สิ่งที่กรมอุตุประกาศเตือนเลยก็คือ9จังหวัดที่จะต้องระวังนับตั้งแต่นี้ก็คืออุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและนครราชสีมาขณะเดียวกันเนี่ยถ้าติดตามเรื่องน้ำคุณผู้ชมคงทราบเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะมีปัจจัยด้วยกันเนี่ยก็คือ3ส่วนคือวันนี้สิ่งที่ต้องดูเลยก็คือเรื่องของน้ำฝนและมีน้ำอะไรอีก
ก็มีน้ำเหนือนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนี้เป็นน้ำหนุนคือน้ำทะเลนั่นเองค่ะ
นี่ คือมันต้องมี3ส่วนฝนตกถูกไหมฮะ
ใช่
พอตกลงมาแล้วก็ดูปิงวังยมนั่นก็คือน้ำเหนือน้ำเหนือไหลลงมาถ้าจะต้องรีบระบายก็คือต้องออกทะเลมันก็ต้องดูน้ำหนุนล่าสุดปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขื่อนหลายๆเขื่อนอยู่ในปริมาณที่เต็ม
ใช่
คือหลายคนกำลังบอกเอ๊ะแล้วมันจะเหมือนกับ54ไหมล่าสุดคุณผู้ชมครับเขื่อนกิ่วคอหมาซึ่งถามว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูเพจตรงนี้คู่กันกับพื้นที่ในลำปางล่าสุดณขณะนี้ปริมาณกักเก็บน้ำเขื่อนกิ่วคอหมาที่แจ้ห่มจังหวัดลำปางนี่ก็คือโซนน้ำเหนือเห็นบอกว่าปริมาณกักเก็บเกินความจุแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมจากเส้นแม่น้ำวังเกินความจุก็คือ
ค่ะ ค่ะ
108% เนี่ยนะฮะโดยวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าคุณมานพสุวรรณบุตรหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานได้มีการออกมาบอกเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเร่งบริหารจัดการระบายน้ำเขื่อนกิ่วลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 85% ของความจุยังต้อง ประเมินเพื่อจะรอรับอิทธิพลจากพายุคัลแมกีด้วยเผื่อว่าฝนตกหนักโดยถ้าคุณผู้ชมดูจากเขื่อนกิ่วคอหมาที่เราทำให้ดูตอนนี้ก็คือ 108% ถูกไหม
ใช่ค่ะซึ่งเป็นเขื่อนกั้นแม่น้ำวังนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ถือว่า
นี่ เกินแล้วฮะแล้วเราจำได้ใช่ไหมอย่างปี54ถูกไหมเขื่อนต่างๆเต็มหมดแล้วมันก็จะไหลมาเลยคุณผู้ชมดูปิงวังยมน่านและจะค่อยๆไหลลงมาประจบอยู่ที่ปากน้ำโพนครสวรรค์แล้วเราก็ต้องดูว่าน้ำทะเลก็คืออ่าวไทยลงเราถึงระบายออกปรากฏว่าล่าสุดสุโขทัยดูคู่กันเลยนะฮะขอเปิดเพจเส้นทางน้ำค้างเอาไว้หน่อยสุโขทัยเองวันนี้จิตดีเกิดอะไรขึ้นน้ำท่วมฉับพลัน
เกินแล้วค่ะ ใช่ วันนี้ ใช่ค่ะเพราะฝนตกหนักนะคะทำให้อ่างแม่ท่าแพที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยและอ่างแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์ค่ะเพราะฝนสะสม
นี่ไง แล้วเห็นบอกว่าหลังจากนั้นเกิดน้ำท่วมฉับพลันทันทีนะครับไหลบ่าข้ามถนนบายพาสสุโขทัยตากเขาเรียกว่าตรงทางหลวงหมายเลข125ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ ก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรเคลื่อนย้ายสิ่งของใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะคุ้นชินอยู่กับวิถีริมน้ำแต่ปีนี้น้ำมาเร็วระดับเดียวกันเนี่ยขณะเดียวกันโรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำแม่ลำพันธ์ขณะนี้เห็นบอกว่าคลองแม่ลำพันธ์ไหลเข้าท่วมด้านหน้าโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องมีการเร่งวางกระสอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวขอลองเปิดสภาพการจราจรคู่กันหน่อยนะทีมงานนี่โอ้โห
นี่ค่ะ ภาพมุมสูงนะคะ
นี่ฮะ ให้ดูเต็มๆก็ได้ครับเดี๋ยวเอาเพจออกสักนิดหนึ่งนี่
ค่ะเป็นถนนทางหลวง125ตอนแจกันบ้านสวนซึ่งระดับน้ำท่วมผิวถนนนะคะคุณผู้ชมบางจุดเนี่ย45 เซนระยะทางกว่า3 กิโลเมตร
นี่ฮะอันนี้คือไล่กันมาแล้วสุโขทัยนี่ยังไม่หมดเท่านี้นะจิตดี
ใช่ค่ะ
คือสุโขทัยฝนตกหนักเห็นบอกมา2วันติดๆแล้ว
ค่ะ
อย่างตรงบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสุโขทัยเดี๋ยวจะมีด้านหน้าด้วยนะของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยดูสิฮะเขาได้มีการเข้าไปอำนวยความสะดวกตรงบริเวณพื้นที่ด้านหน้าโรงพยาบาล
ใช่
เห็นบอกว่านี่อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหม
ด้านหน้า 30 เซน
น้ำขังเนี่ยคือประมาณ30 เซน ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับ จริงมันเหมือนกับถนนเลนหนึ่งไปเลยนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วมียังไงต่อวันนี้เห็นบอกโรงพยาบาลเขาทำยังไงเนี่ย
ก็คือ ตอนนี้นะคะก็คือพูดง่ายๆรถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรได้โรงพยาบาลสุโขทัยเขาจึงมีการจัดรถรับส่งญาติผู้ป่วยเอาไว้2จุดที่บริเวณด้านหน้าธนาคารกสิกรไทยและหน้าห้างบิ๊กซีสาขาสุโขทัยเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดท่านผู้ว่าสุโขทัยคุณนพฤทธิ์สิริโกศลสั่งให้ปภ.และก็โครงการชลประทานสุโขทัย เร่งระบายน้ำและเตรียมรับมือฝนตกหนักนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือ 8 และ 9 พฤศจิกายน
นี่
นี่คือน้ำเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มาขนาดนี้แล้วขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับถ้าเราดูสถานการณ์คือตอนนี้เริ่มน่าห่วงแล้วแหละ
อืม
เขื่อนแต่ละเขื่อนเอาขึ้นเพจเขื่อนอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูนะฮะปิงวังยมน่านเขื่อนต่างๆมีเขื่อนไหนบ้างที่ปริมาณน้ำเต็มแล้ว
ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเขื่อนภูมิพลวันนี้ 98% แล้วครับเขื่อนกิ่วคอหมา 108% เขื่อนกิ่วลมนี่ 86 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไปดูแถวโซนสุโขทัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะเป็นประตูระบายน้ำแต่ถ้าไปดูแม่น้ำน่านขวาสุดเขื่อนแควน้อยคือ
อืม
101% ก็คือเต็มแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ขณะที่วันนี้นครสวรรค์ ดูต่อเนื่องกันมาเลย
ค่ะ
แต่การระบายจะไม่ได้ระบายแบบโครมเดียวนะฮะเขาจะต้องมีการประเมินกระแสน้ำแล้วค่อยๆปล่อยว่าจะระบายจากไหนอะไรยังไงสุดท้ายก็คือจะต้องลงมาตอนล่างปรากฏว่านครสวรรค์200หลังจมอยู่ในน้ำและตอนนี้
มวลน้ำมาจากมวลน้ำเหนือค่ะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะส่งผลให้ตอนนี้เขตเทศบาลนครสวรรค์น้ำท่วมแล้วก็เพิ่มระดับสูงนะคะก็ตอนนี้7ชุมชนรวม846ครัวเรือนได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือ846ครัวเรือนคือชุมชนที่อยู่ริมเจ้าพระยาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าทุกปีเนี่ยเขามีแต่ปีนี้เขาบอกมันก็มาเร็วนะแล้วปีนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าระดับน้ำให้จับตาวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนก็คือวันที่
อืม ค่ะ
9 เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะเห็นบอกอย่างนครสวรรค์เองเลยเนี่ย846 ครัวเรือนคือจะมีเช่นยกตัวอย่างชุมชนเกาะยมชุมชนตลาดใหม่ชุมชนวัดตะแบกชุมชนสถานีรถไฟปากน้ำโพชุมชน บางปรองใช่ไหมถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนี่ฮะ
ค่ะ บางปรอง
เดี๋ยวจริงมันจะมีบ้านเรือนที่อพยพไปอยู่บนถนนนะทีมงานขอเปิดภาพแบบนี้ให้ดูหน่อย ตรงระดับแม่น้ำไม่เป็นไรฮะเอาดูความเดือดร้อนของคนเปิดภาพพวกนี้ขึ้นมา
อืม
จะมีภาพที่ ชาวบ้านอพยพไปนอนกันอยู่บนถนนนี่ตั้งเต็นท์แล้วนะฮะปีนี้
ค่ะ อืม
นี่ครับแล้วก็โซนด้านในก็อย่างที่เห็นไปครึ่งหลังแล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือนครสวรรค์เราลองไปดูชัยนาทสักนิดหนึ่งชัยนาทเองเนี่ยเห็นบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยปล่อยน้ำมาแล้วเห็นบอกว่าพนังกั้นน้ำเกิดการรั่วซึมแล้วก็เนื่องจากบางจุดพนังกั้นน้ำแตกเห็นบอกว่าอย่างบางชุมชนเองเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ติดกับพนังกั้นน้ำซึ่งมีปัญหาน้ำก็ทะลักเข้ามานี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือเห็นบอกบางส่วนเนี่ยเก็บของอพยพไม่ทันนะฮะเพราะพอได้ยินเสียงตามสายขณะกำลังจะรีบเก็บของปรากฏน้ำไหลเข้ามาเรียบร้อยแล้วอย่างตรงบริเวณเห็นบอกว่าจุดที่ชาวบ้านไปนอนกันก็คือบนถนนสายสัพพยาอินบุรีถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ขนของออกมานอนกันก่อนครับคุณผู้ชมฮะเป็นการชั่วคราว ล่าสุดภาพรวมณขณะนี้เนี่ยเห็นบอกว่าปภ.เองเนี่ยของจังหวัดชัยนาทรายงานว่าชัยนาทโดนไป4อำเภอแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีมโนรมใช่ไหม
ใช่อำเภอวัดสิงห์และอำเภอเมืองชัยนาทกับพื้นที่ท้ายเขื่อนอีกหนึ่งอำเภอก็คืออำเภอสัพพยานะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาครับผู้ชมครับขอดูสถานการณ์เรื่องการเตือนหน่อยนะครับให้ดูว่าวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ฝนจะตกหนักมีจังหวัดอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวขึ้นชาร์ตให้คุณผู้ชมดูอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็โซนที่ต้องเตือนให้ระวังก็คือเมื่อกี้9จังหวัดถูกไหมจิตดี
ถูกต้องค่ะ9จังหวัดนะคะก็คืออุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและนครราชสีมาค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดอุทัยธานีเห็นบอกว่าบ้านกะเหรี่ยงกว่า100ชีวิตขาดน้ำดื่มแล้วนะฮะ โดยเบื้องต้นผู้สื่อข่าวเราลงไปที่สำนักสงฆ์อีซาอยู่ในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีตรงจุดนี้เป็นฝายกั้นน้ำอีซาของหลวงพ่อวิชาซึ่งสร้างเอาไว้หลายปีแล้วปรากฏถูกน้ำป่าจากเทือกเขามโนรมกัดเซาะจนกระทั่งพังแล้วก็ตรงโซนนี้เนี่ยมีชุมชนบ้านกะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะกว่า30หลังคาเรือนนะคะ
จิตดี มันจะมีคลิปตอนน้ำเข้าบ้านเดี๋ยวทีมงานขอเปิดภาพสำคัญอันนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ลองเปิดให้ดูเอาเต็มจอเลยครับเอาภาพสถานการณ์จริงเต็มจอเลยครับ นี่ฮะแล้วมันมีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ โดยเบื้องต้นเองเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะจิตดี
นี่ค่ะสถานการณ์ก็คือน้ำเข้าบ้านนะท่วมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงค่ะและประชากรตรงจุดนี้30กว่าหลังคาเรือน100กว่าคนนะคะที่ใช้ทางถนนหลังฝายเข้าออก ไม่มีทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมติดเกาะมาเนี่ยตั้งแต่2พฤศจิกายนแล้วสภาพเป็นแบบนี้ละค่ะและทางผู้ว่าของอุทัยธานีเองก็ลงพื้นที่ไปที่ฝายอีซา
มีคุณดวงเดือนด้วยนะฮะลองได้ไหมครับเจอคลิปไหมฮะ คุณดวงเดือนนี่คือชาวบ้านในพื้นที่ว่ายังไงบ้าง
ค่ะในพื้นที่หมู่3บ้านอีซานะคะเล่านาทีชีวิตเลยค่ะ
นี่ฮะ ตอนน้ำทะลักเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่เป็นน้ำป่าซัดมาในบ้าน
จะชั้นสองแล้วอะ น้ำบ้าอะไรขนาดนี้จะถ่ายวิดีโอนะ จะชั้นสองแล้วอะ
โดยเห็นบอกว่าอย่างคุณดวงเดือนไปอีกคนหนึ่งเล่าว่ายังไงจิตดี
บอกว่าเมื่อคืนก่อนนะคะที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมคือน้ำป่าซัดเข้าท่วมบ้านกว่า2เมตรเกือบถึงชั้น2ค่ะระหว่างนั้นตัวเขากับลูกอยู่บนบ้านได้ยินเสียงน้ำป่าล้นจากลำคลองอีซาดังขึ้นมาเข้าใต้ถุนบ้านตกใจออกไปดูที่บันไดพบว่าน้ำไหลมาถึงเกือบที่ชั้น2ของบ้านนั้นนะคะก็รีบอุ้มลูกน้อยวัย3เดือนลงมาจากบ้านแล้วก็วิ่งหนีตายไปยังบ้านพ่อซึ่งอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะแล้วก็ลง รถไปแล้วก็นั่งรถเข็นกันไปนะคะ พูดง่ายคือหนีขึ้นสู่ที่สูง
เห็นบอกว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยสุดท้ายก็คือพังหมดนะฮะพวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าถ้วยชามกะละมังคือเอาจริงคือน้ำป่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเพราะมันคือโซนที่ช่วงนี้ฝนตกแต่เห็นบอกสถานการณ์ตรงนี้มันเริ่มคลายเร็วเดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่น้ำท่วมอ่ะ
น้ำมันมาอย่างแบบเราไม่รู้ตัวเลยค่ะอยู่ๆมันก็เข้ามาถึงบ้านแล้วคว้าได้คือรถ3
เออ
คันกับเด็กน้อย1 คน
อ่าอ่า
แล้วก็เราก็วิ่งกลับมาเก็บของทีนึงคือไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
ครับผมแล้วน้ำถึงไหนอะน้อง
ถึงนู่นคอนกรีตหน้าบ้านเลยแล้วก็
เนี่ยคาบน้ำถึงไหน
ขึ้นนี่เนี่ยค่ะ
โอ้ขึ้นนี่เลยใช่ไหมอ๋อ อะไรเสียหายมั้งอะ
คือตู้เย็นข้าวสารคือหม้อใบเล็กน้อยของเราไปหมดเลย
ลอยไปกับน้ำหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่จานไปตัวหนึ่ง
อืม
เครื่องซักผ้า
หมดเสียหาย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ถ้าขยับมาใกล้ๆเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกอย่างโซนอ่างทองเองเนี่ยพนังกั้นน้ำเจ้าพระยาเชิงสะพานป่าโมกแตกนะฮะคุณผู้ชมฮะและดูนาทีตอนที่น้ำทะลักนี่เพราะอย่างที่บอกตอนนี้น้ำเหนือถูกระบายลงมาผ่านจากเขื่อนต่างๆแล้วก็ไล่เรียงลงมาณขนาดนี้ต้องยอมรับว่าปริมาณน้ำเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเห็นบอกว่าอย่างตลาดป่าโมกน้ำทะลักเข้าไปเนี่ยสูงกว่า1 เมตรนะฮะชาวบ้านเองเนี่ยที่อยู่ตามเส้นทางถนน309ป่าโมกสุพรรณบุรีวันนี้เห็นบอกว่าเบื้องต้นรถติดกันหนักมาก นี่โอ้โหดูดิฮะ
อืม
นี่อ่างทองแล้วนะ นี่ขยับมาเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างสถานการณ์นอกจาก ถนนหนทางถูกน้ำท่วม
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางอำเภอป่าโมกเองเขามีการประสานนะคะปกครองท้องถิ่นกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอาสากู้ภัยทำการวางคันดินค่ะแล้วก็วางแท่งแบรีเออร์เพื่อป้องกันน้ำไหลทะลักเป็นวงกว้าง
สำหรับจุดที่เขาเรียกว่าเป็นคันดินเห็นใช่ไหมตรงไกลๆเนี่ยมันจะมีคันดินกั้นแต่มันเอาไม่อยู่แล้วณขณะนี้ล่าสุดเลยเนี่ยเราเดินทางไปที่ชุมชนย่อย3หมู่2ตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าขณะนี้น้ำได้ไหลทะลักเข้ามาเป็นวงกว้าง
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่โอ้โหนี่ฮะ ชาวบ้าน50หลังเห็นบอกว่าขณะนี้น้ำท่วมหมดเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างทางด้านในอำเภอป่าโมกคุณณัฐวุฒิอนุโยธาบอกว่าจุดดังกล่าวพนังเกิดน้ำกัดเซาะแล้วก็ทะลักเข้ามาเห็นบอกว่าคันกั้นน้ำไม่สามารถทานแรงดันของแม่น้ำได้แล้วก็ไหลเข้ามาในเขตพื้นที่เศรษฐกิจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือต้องมีการเขาเรียกอะไรทำคันดินเนี่ยฮะเหมือนฟันหลออย่างนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพมุมสูงเดี๋ยวมีเสียงของนายอำเภอด้วยใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะ
ลองฟังดูหน่อยฮะ
ฝั่งโน้นนะครับที่จะเป็นที่ต่ำแล้วน้ำจะมุดเข้ามาจากใต้ดินนะครับซึ่งทั้งแผลเก่าแผลใหม่มันก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดูแลวไม่สามารถผุดได้เพราะเมื่อคืนผมมาดูน้ำมันก็จะเชี่ยวมากที่ น้ำที่ผุดมาจากใต้ดินก็จะแรงมากนะครับ
ค่ะ
เสร็จทางนี้ทางเทศบาลก็เลยมีแผนว่าจะ ปั้นคันดิน ก็เริ่มกันตั้งแต่เมื่อคืนครับดินก็มาลงตอนนั้นจะประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ้อมติดตรงนี้ไว้
ค่ะ
เพื่อไม่ให้
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกตลาดป่าโมกเนี่ยนะฮะก็ยังวิกฤตถูกไหมจิตดีเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าทางการไฟฟ้าก็ต้องรีบเข้ามาตัดไฟเหมือนกันเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะน้ำทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยทางอำเภอป่าโมกร่วมกับตำรวจและทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่ฮะต้องเอารถยกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
รถใหญ่
10 ล้อขนดินมาทำคันดินป้องกันน้ำแล้วก็วางแบรีเออร์
และ ขนคนนะฮะคุณผู้ชมฮะที่ติดอยู่ภายในแล้วก็ช่วยกันนี่อพยพอย่างนี้เลยขอดูภาพซ้ายมือเต็มจอสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นี่อ่างทองเปิดซ้ายมือนี่
ค่ะ
ขนกันแบบนี้เลยโซนอย่างตลาดป่าโมกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ ในจุดที่ อ่างทองที่คุณผู้ชมเห็นลองไปดูอยุธยากันต่อเลยเนี่ยนะฮะอยุธยาเองเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ติดกับริมน้ำเห็นบอกว่าโดนไป 2,000 กว่าหลัง
เป็นชุมชนอิสลามภูเขาทองนะคะในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ 2,000 กว่าหลังคาเรือนที่อยู่ติดริมแม่น้ำเดือดร้อนเพราะว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะและแน่นอนว่าตอนนี้เนื่องจากว่าแม่น้ำเจ้าพระยามีการระบายน้ำ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลภูเขาทองนะคะก็เลยเป็นกังวลว่าอย่างเมื่อคืนนี้พายุเข้าอีกแล้วน้ำเนี่ยปล่อยน้ำมาอีกตอนนี้เขาก็เลยได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดเห็นบอกว่าอย่างทางด้านชาวบ้านเองเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเสียงชาวบ้านในชุมชนนะฮะที่อยุธยาที่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้ามาแล้ว
มาตอนไหนอะ
ขึ้นเมื่อวานเนี่ยมากที่สุด
อืม
ทุกวันก็ขึ้นนิดเดียว
ไม่ใช่ที่ขึ้นพื้นเด็กที่ขึ้นพื้น
ที่ขึ้นพื้นน่ะ
อืม
ขึ้นมา 3 วันแล้ว
หลายวันละ 3-4 วันละ
แต่เมื่อคืนเยอะมากไหม
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยขึ้นตึบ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 ขึ้นทั้งวันเลย
เมื่อวานนี้ขึ้นเยอะครับเมื่อวานนี้ 30 เซนกว่า
แล้วเราก็เก็บของใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็หนุนอยู่เรื่อยทั้งวันเมื่อวานเนี่ย
อืม แล้วนอนกันยังไงฮะเนี่ย
ก็นอนกันบนเตียงนะจากเหลือคืบเดียวเนี่ย
เอาเตียงขึ้นมา
เสริมไม้ขึ้นมา
ครับ
ยกพื้นขึ้นมาข้างล่างเป็นพื้นกระดานนะ
ครับ
อันนี้ไม้ตัวใหม่เสริมขึ้นมา
นี่ครับ